คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แถลงผลงานการวิจัยของศูนย์ทางด้านสเต็มเซลล์และเซลล์บำบัด ก้าวสำคัญของการรักษาประชาชนไทยอย่างทั่วถึงในอนาคต พร้อมจัดตั้งกองทุนสเต็มเซลล์เพื่อการรักษาและพัฒนา คณะแพทยศาสตร์ได้จัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับสเต็มเซลล์และเซลล์บำบัด เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปได้เห็นรูปร่างหน้าตาของเซลล์ในระดับเล็กสุดผ่านกล้องจุลทรรศน์ พร้อมจำหน่ายภาพพิมพ์ชุด พระบรมสาทิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชของเหล่าศิลปินดารานักแสดง เพื่อสมทบทุนกองทุนสเต็มเซลล์เพื่อการรักษาและการพัฒนา อีกทั้งยังมีหน่วยงานต่างๆ ร่วมบริจาคเงินเพื่อสมทบกองทุนอีกด้วยค่ะ
ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราเปิด คุยกับในแง่ของประชาชนทั่วไปนะครับจริงการวิจัยในต่างประเทศเนี่ยที่ก้าวหน้าเทียบเทียบกับในประเทศเราก็เพราะว่ามีคนที่เข้าใจความสำคัญของวิทยาศาสตร์มากกว่านะครับและสิ่งที่ไม่น่าเชื่ออย่างหนึ่งก็คือการวิจัยในเมืองไทยที่ยากกว่าเมืองนอกมากที่สุดนี่ก็คือรู้ไหมครับว่าสารเคมีเราซื้อในเมืองไทยเนี่ยแพงกว่าเมืองนอกสามเท่า เราได้ทุนน้อยกว่าเขาเป็นประมาณสิบกว่าเท่าแล้ว สารเคมีเนี่ยยังแพงกว่ามหาศาลด้วยนะครับเพราะ tax เรื่องของการนำเข้าอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นกว่าจะได้เนี่ยมันก็จะต้องมีการพัฒนาอีกระดับหนึ่งถ้ามีการ support หน่วยงานทางเอกชนหรือผู้มีจิตศรัทธาทางบ้านเข้าใจได้วิทยาศาสตร์ประเทศเราก็จะก้าวหน้าขึ้นได้เร็วมากขึ้นครับ
ผู้มีจิตกุศลจะร่วมบริจาคเงินสมทบทุนกองทุนสเต็มเซลล์เพื่อการรักษาและพัฒนา เพื่อให้ทุกชีวิตมีโอกาสในการรักษาที่เป็นเลิศได้อย่างเท่าเทียมกัน ผ่านสองช่องทางได้แก่ เช็คสั่งจ่ายเข้าบัญชีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ส่งมาที่ศูนย์เป็นเลิศทางด้านสเต็มเซลล์และเซลล์บำบัด คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ชั้น แปด โซน ซี หรือโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ อาคารผปร ชื่อบัญชี โครงการสเต็มเซลล์เพื่อการรักษาและพัฒนา เลขที่บัญชี สี่ศูนย์เจ็ด เก้าสามหก เก้าเก้าหนึ่งสี่ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์